ณ หมู่บ้านท่าสำราญที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา มีตำนานเล่าถึงตาน้ำมรณะ ตาน้ำใสสะอาดที่ไหลออกมาจากถ้ำหลังน้ำตก ซึ่งไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของพรายน้ำโบราณที่เฝ้าขุมทรัพย์ทองคำค้ำจุนหมู่บ้านเอาไว้ แต่แล้วความแห้งแล้งก็มาเยือน พืชพันธุ์ตายสิ้น มีเพียงตาน้ำนี้ที่ยังไหลอยู่ กล้า ชายหนุ่มผู้กล้าหาญจึงตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อหาสาเหตุที่น้ำในหมู่บ้านเหือดแห้ง
กล้าเดินทางฝ่าป่ารกชัฏที่เต็มไปด้วยหมอกประหลาด เขาต้องรับมือกับเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขาตลอดทาง การทดสอบจิตใจ เขาพบกับพันไม้ประหลาดที่ขยับได้เหมือนมีชีวิต จนกระทั่งมาถึงหน้าถ้ำตาน้ำ ที่นั่นเขาพบกับซากโครงกระดูกของผู้ที่เคยมาลองดีในอดีต ในถ้ำเต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่ส่องแสงสีฟ้าหม่น กล้าพบกับขุมทรัพย์ทองคำมหาศาลที่จมอยู่ใต้น้ำใส แต่กลางสระน้ำนั้นปรากฏร่างของพรายตาน้ำ สตรีในชุดโบราณขาดวิญญาณ ผิวซีดเพือด ดวงตาสีแดงฉาน เธอไม่ได้ฆ่ากล้าทันที แต่ยื่นข้อเสนอ หากต้องการให้น้ำกลับไปหล่อเลี้ยงหมู่บ้าน กล้าต้องมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตให้เธอ
กล้าเกือบจะมอบจี้ห้อยคอที่เป็นของดูต่างหน้าแม่ให้ แต่เขาสังเกตเห็นว่าที่เท้าของพรายน้ำมีโซ่ตรวนที่ทำจากทองคำรัดอยู่ เขาตระหนักว่าพรายน้ำไม่ได้เฝ้าสมบัติ แต่เธอถูกคำสาปของความโลภของคนในอดีตพันธนาการไว้ กล้าจึงไม่เลือกหยิบทองคำ แต่ใช้มีดอาคมประจำตระกูลตัดโซ่ตรวนนั้นแทน
เมื่อโซ่ขาด ร่างพรายน้ำกลายเป็นแสงสว่างหายไป ถ้ำเริ่มถล่ม กล้าหนีออกมาได้ทันพร้อมกับสายน้ำที่กลับมาไหลแรงกว่าเดิม น้ำนั้นไม่ได้เพียงแค่ดับกระหาย แต่ทำให้แผ่นดินกลับมาอุดมสมบูรณ์ทันตาเห็น หมู่บ้านรอดพ้นความตาย และไม่มีใครเห็นตาน้ำนั้นอีกเลย